สวัสดีครับ ผมนายนิธิศ คงมี จะมานำเสนอรายงานในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เรื่องข้อมูลพื้นฐานในท้องถิ่นตำบลหนองช้างใหญ่ อำเภอม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ตำบลหนองช้างใหญ่ จำแนกหมู่บ้านได้เป็น 8 หมู่บ้าน มีพื้นที่รวม 34,556 ไร่ มี 1,759 ครัวเรือน ประชากร 4,788 คน แบ่งออกเป็นชาย 2,419 คน หญิง 2,369 คน มีสถานศึกษา 3 แห่ง มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพส่วนตำบล 1 แห่ง โดยมีการปกครองของนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายสวัสดิ์ คำศรี
ด้านการเกษตรมีพื้นที่ไร่นาประมาณ 20,000 ไร่ จำนวนปศุสัตว์ในพื้นที่โดยรวมแบ่งออกเป็น 5 ชนิด โค 200 ตัว กระบือ 300 ตัว เป็ด 500 ตัว ไก่ 500 ตัว และสุกร 200 ตัว ด้านการพาณิชย์ ร้านค้าต่างๆ 20 แห่ง สถานีบริการน้ำมัน 3 แห่ง โรงสีข้าว 12 แห่ง สภาพภูมิประเทศ ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง และไม่มีเนินไม่มีภูเขา แหล่งน้ำธรรมชาติ ห้วยพระโรจน์ ลำเซบก โบราณวัตถุ พิพิธภัณฑ์วัดหนองช้างน้อย เป็นเรือโบราณอายุมากกว่า 200 ปี รูปทรงกว้างและยาว สีน้ำตาล ขนาด 1.85 คูณ 21 เมตร เป็นแม่ย่านางของเรือโบราณที่สันนิษฐานว่ามีอายุมากกว่า 200 ปี ค้นพบในลำเซบก อยู่ระหว่างบ้านหนองช้างใหญ่ ตัวเรืออยู่ในน้ำลำเซบก ส่วนหัวอยู่บ้านหนองช้าง คาดว่าเป็นเรือสินค้า คลิปนี้อาจเป็นประโยชน์แก่หลายบุคคล ซึ่งอาจมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ